นะครับดอกยังงามอยู่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะโอ้ย
นี่ครับ
งามอยู่นะพี่เนาะ
เห็ดบดดิน
คุณน่ะ อะไรพี่เอ้ย
ฮะ
อยากเฮ็ดซอยแม่บ่ลูก โอ้
หลังจากนั้นก็หั่นนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่อ่านี่นะครับตัก
เรียบร้อยหน่อยวินเนาะ
ออกมาก็สิได้เป็นหน้าตาแนวนี้ก่อนนะครับ
เอาเฮ็ดลงเลยจ้ะ
เห็ดบดดินกับ
ดอกจ้า
ลำอีลอกข้าวที่ลวกแล้วนะครับหอมลงไปนะครับ บอกอีกทีนึงนะครับ
ใบ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินนะจ้า
สวัสดีพญามีไอพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบานมินกันหนึ่งในเสาร์ที่เท่าไรนั่น
ในเสาร์ของวันอาทิตย์เนาะจ้าตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดจ้าเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้เรากับเขาปลามาหาเห็ดน้องหนึ่งบ่ได้ไปเอาบักสตอเนาะ
แม่นจ้า
หลังจากว่านเอาบักสตอแล้วครับวันนี้เข้าป้ามันสังหอมนะครับตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปเบิ่งสิมีเห็ดหยังแหน่สิเหลือบ่ช่วงนี้เนาะ
แม่จะสิมานบ่เนาะ
ครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็เข้ามาปลาชี่ปลาสะแบงนี่แหล้วนะครับ ต้นสะแบงอยู่ ข้างหลังหนึ่งหนึ่ง พอหรือว่าหนึ่งหนึ่ง
พอเราจะเฮ็ดบดดิน
นะครับดอกยังงามอยู่นะหนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะโอ้ย คุณเบิ่งวันนี้สิได้พ่อออกบ่น้อยวินเนาะ
แต่สิว่าว่ายไปเลยก็ก็ยังมีอยู่เนาะหนึ่งหนึ่งเนาะ
แต่ก็ยังงามอยู่เด้วิน
พอได้เล่มอยู่นะครับ นะครับ
เมื่อวานนี้ฝนก็รินมาอยู่น้อยหนึ่งอยู่น้อยวินเนาะ
แม่นเบิ่งจากร่องรอยครับ น้ำยังค้างใหม่ๆอยู่ครับแต่ว่าบ่แห้งเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่ครับ เป็นเห็ดบดดินเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ช่วงนี้ครับ ถ้าหมาแหน่ก็สิมีเป็นเห็ดละโงกแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าดินเพิ่นมังเลยครับ นี่ เอาทางนี้บ้าน
เห็ดเอ็นจิ๋วจ้ะ
เริ่มเหี่ยวเนี่ยแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่อีกบ่หนึ่งหนึ่ง
มาอีกกันเลยพี่
เพราะนั้นมาเอาอยู่นี่หลายเติบเลยเนาะหนึ่งหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
มันนี้กำลังเห็นดอกหนึ่งครับ
มันเห็นดอกหนึ่ง
ถ้ามีเห็ดบดดินหนึ่ง
แม่นจ้ะโอ้คุณน่ะ
ครับโอ้เหลี่ยมสุดๆแล้วเนาะน้ำหนึ่งหนึ่งมื้อนี้เนาะ
มันนี่สุดยอดในการลิ้นเนาะ
แต่ว่าก็ยังไข่อยู่ครับเห็นอยู่ครับเนาะ
เมียนจ้ะ
อืมนี่ครับ
อืม งามเลยนะพี่เนาะ
เห็ดบดดิน
คุณน่ะ
เห็ดพึ่งแย้ พอนี้บนน้องหนึ่ง
ใช่ที่นี่เห็นที่ดอกจ้ะ
สี่บะ
อืม
ฝนมาสิมาแห้งก็บ่ทันเห็นอยู่นะน้องหนึ่งเนาะ
อืม เมียนจ้ะ
ลบมาแต่ว่าจะต่อเมื่อวานก็ บินซุ่มเนี่ยอยู่ในน้องหนึ่งเนาะ
เสียดหนึ่งเหลือน้อยวินเนาะ
ตกน้อยหนึ่งครับ วิธีการหาในส่วนเห็ดอึดๆนี่นะครับก็ หาหม่องใดเคยได้เก็บนะครับมาเบิ่ง เห็นบ่น้องหนึ่งบานทางนี้ นี่แหละครับสิพาเอาไปชิมรสชาติเบิ่งเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
อ่ะวาบมา ปลาอีหลอกด้วยเนาะจากปลาสังหอมมาเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะเฮ็ดเฮาก็ได้โอ้หน่อยหน่อยวินสิเอาอีลอกเนาะไปต้มแล้วก็แกงใส่กับเฮ็ดมื้อนี้เนาะ
แม่นครับไปเบิ่งนี่เห็ดก็เป็น เป็นเห็ดเผิงติวดอกหนึ่งครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเห็ดบดดินน้องหนึ่งเนาะ
แห้งๆแล้วเนาะ
เห็ดก็สิเบิดแล้วบ่จักครับกันฝนมามาอีกเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าก็
อ่ะไปหาเบิ่งอีหลอกนี่ละใช่ครับบัด
แม่นจ้ะอีลอกก็เห็นหลายคือเก่าเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นนะครับก็นับสภาพหมองนี้มาเอาเทื่อที่สามหรือว่าปีนี้น้องหนึ่ง
โอ้ย
ครับลักษณะดอกคุณท่านที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ
บ่ได้มาเอาโดนเติบอยู่ได้หน่อยวินเนาะ
แต่ว่าสิกินลำต้นเพิ่นเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะน้องนึงเคยเอาไปแกงเลยเด้อจ้ะพี่น้องนี่ดอกเพิ่นนี่ คั่น
<laughs> บอกอีกแค่นึงนะครับ
แม่นจ้ะแต่ว่าต้นเพิ่นบ่เป็นหยังเนาะ
แม่น
ต้มน้ำบ่ข้าวเดียว
ภาษากลางนี่เพิ่นเชิญบุกนะครับ ลำบุกดอกบุกคือดอกนางัวนี่นะครับงามนะครับบอกอีกทีหนึ่งท่านที่เขามาเบิ่งใหม่นะครับนี่
คล้ายๆไม้ประดับเนาะ
แม่น แต่ว่าลำต้นนี่ก็รสชาติดีครับ เป็นอาหารที่มีกากใยสูงนะครับไฟเบอร์สูงเพิ่นว่าครับนี่ ในธรรมชาติ หัวก็บริโภคได้นะครับแต่ว่าจะมีรสขั้นเนี่ยต้องเอาไปดัดแปลงเอาเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะต้มน้ำออกเนาะ
แต่ว่าต้มน้ำออกนี่หวานครับบานนี้ ลักษณะตูมมันครับ รอบก้อนเหนียวแกงเส้นใหม่แล้วน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะรอบนี้สิแกงใส่เห็ดบดดินนี่แหละไอ้วิน
ลักษณะการเกิดเพิ่นนี่ก็สิมักอยู่น้ำ หินน้ำอันนี้นะครับ
หน้าผาเลยหน่อยวินเนาะสั่นๆเนาะ
แม่น น้ำที่ลาบก็สิเกิดที่กันครับแต่หากบ่หลายขึ้นน้ำเหนียวนี่ครับ
แม่นจ้ะ
น้ำหมองได้ไฟไหม้ป่าครับสีโป่งดีนะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
มาปีกหนึ่งหนึ่ง
ไอ้
ตูมเพิ่นเห็นบ่นี่
เนี่ยลกเริ่มเห็นละ
อย่างหนึ่งมาพี่
จ้ะ
เห็นบ่พี่
โอ้ยก็ต้นใหญ่สิเป็น
ลำใหญ่ๆลำงามๆเลยนะครับ นี่พี่น้องทางเหนือเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่จักชื่อหยังดอกละจำบ่ได้นะครับ
อุ้ย ฟาดเป็น เป็นนี้เลยยาวให้ ยังเหมือนนี่สิเต็มตาคือเหมือนนั้นบ่
ใช่อยู่ตรงนี้
นี่เด้วิน จูมเพิ่นตัวนี้
พี่น้องหนึ่ง
หลับเนี่ย นะ
สภาพป่าแถวนี้เป็นจะมีผักหวานแห้งนะครับแต่ว่าบ่มีนะครับ ทางเขตอำเภอบุญทลิกนี่ครับ มีก็หายากนะครับผม บ่ทั่วไปคือทางเหนือทางอีสานตอนเหนือเพิ่นทางแถวชัยภูมิสกลมันนะครับหลายอยู่ทางเพิ่น แถวนี้บ่ค่อยมีเลยครับผักหวานครับ
ตัวนี้ยายนุ่งไปเอาทั้งผุนในวินค่าน้ำ
ค่าน้ำนี่นะครับ น้ำเล็บแมว
โอ้ตัวนี้ลำยังใส่ได้อยู่ไอ้วิน โอ้ย ใหญ่ค่ะ โอ้
ลักษณะลายเป็นครับ ไหลลำต้นเพิ่นนะครับ สิเกี่ยงนะครับก็คือ ไอ้บุกใหญ่น้องหนึ่งหรือว่าอีพุกเนาะ
ถ้าอีพวกน่ะเป็นตะปุ่มตะป่ำแน่อยู่เนาะ
แม่นตัวนี้สิเกี่ยงมือนะครับตัวเพิ่นเอิ้นอีหลอกนะครับ แล้วก็วิธีการเอาไปกินนั่นต้องลอกน้ำนะครับ
โอ้เสือคนออกนะคะ
ลอกเปลือกเพิ่นออกนะครับจึงเอาไปลวกหรือว่าบางท่านก็บ่ลวกเลยก็มีนะครับ แกงใส่เลยก็มีนะครับ ก็วิธีสิเป็นจังไดก็จังตามกันเบิ่งนะครับ สำหรับการเอาไปแกงใส่เห็ดนี่ แต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นเห็ดเพาะนะครับ เป็นเห็ดบดดินนะครับตามฤดูกาล
เฮ็ดพอนี่ต้องทาพ้นอีกหน่อยพี่
แม่น นะครับสภาพเนี่ยนี่แหละเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันครับ โอ้น้องหนึ่งตนาทั้งหนาเป็นลายอยู่เลย ผ้ายางนั่นนะครับ เห็นบ่
ถ้าเราแน่มากใช่เนาะ
เป็นดิ
โอเค
นี่สภาพเนี่ยนี่แหละครับ เก็บมาเต็มตาเลยน้องหนึ่ง
เต็มตาเหยียดๆเลยจ้ะ โอ้ยสิเว้นโดดร้ายคือเก่า
หนึ่ง
ใส่ได้อยู่นี่
ฝ่าก็คืมไม่อีกแล้วครับทั้งหลังน้องหนึ่งพูดนะครับผมแนมไป ฝ่าคืมได้ครับนั่น พูด จะมีกันสีแดงๆอยู่นะครับอยู่ใต้ซื้อนี่นะครับ ลมแห้งไปจ้ะครับ แต่ว่าคืมมานี่หลายมือแล้วครับไม่ค่อยตกนะครับตกก็พอแต่แสบขี้งคือผมบอกนี่นะครับเมื่อวานนี่ครับ ครับบัน ได้วัตถุดิบตามต้องการของเราแล้วครับบัน แต่ว่าเฮ็ดนั่นบ่หลายปานใดมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะเฮ็ดแห้งแล้วเนาะเฮ็ดเหลือมแห้งดินแห้งแห้งละ
ไปตามกันเบิ่งครับสิมีวัตถุดิบมีเห็ดกับอีหลอกนี่นะครับสิมีวิธีการ เฮ็ดกินแนวใดรสชาติสิเป็นจังไดน้องหนึง
จ้ะ
ไปพอกันอีกเทื่อนึงอยู่ในบ้านพุ่นละครับ
จ้า
นะครับมาฮอดบ้านแล้ว
โอ้ยบุญเฮ็ดแม่แม่
น้องกูเกินนอนลุกพอดีนะครับ สวัสดีจ้ากันเร็ว
โอ้ เอาทุจ้าหน่อยค่ะ
ทุจ้าหน่อยอย่าเฮ็ดหน้าบูด
<laughs> กำลังนอนตื่น
ทุจ้าหน่อยเร็วเร็วเร็วอิหยังนี่
เอาทุจ้าสวยๆหน่อยลูกเอาทุจ้าใส่ทุจ้าสวยๆก่อนเอาสวยให้แน่ โอ้ยมื้อนี้มื้อนี้คือบ่ทุจ้าเนาะ
กำลังหอนเอาเนาะ
หอดเอาแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮะ
ให้
ยังเกาะ
ให้
น้องไห้น้องเป็นหยังคือไห้น้อง หึ
น้องไห้บ่
หอมบ่
อ่ะมานี่ก็ เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปเนาะน้องนึงเนาะ
สู่กันทำเมนูเฮาเลยหน่อยวินเนาะ
แม่นก็สินำเฮ็ดไปล้างแล้วก็ลอกเอาลำบุกเข้าแล้วว่าอีหลอกนี่ล่ะ
แม่น้องเฮ็ดให้
จ้าเดี๋ยวหนูแม่นึงเฮ็ดไห้เนาะลุงเนาะ จ้ามาเฮ็ดไห้เนาะลุงเนาะ
นอนลูกใหม่นะครับ
โอ้เหือเนาะ
อันนี้ไป
<laughs>
ไปอำเภอ
ไปแหงอำเภอ ฮะ
ไปหาความโห
โอ้ไปหาพ่อ
เอามาหอดแล้วก็
เอาเฮ็ดแช่ไว้เนาะไอ้วินเนาะแล้วก็ลอกอีหลอกจ้ะ
แมนครับเฮ็ดกะลาง
อีหลอกนี่ก็สิเอาซ้ำแกงใส่เฮ็ดนี่แล้วเนาะไอ้วินเนาะจังหลอกใหม่เนาะ
แมน นี่นะครับ เดี๋ยวบลายครับพ่อขีดบ่หนึ่งหนึ่งมัน <laughs> แต่ว่าอีหลอกนี่นะครับนี่ก็เอามาหอดกับท่านที่เขามาเบิ่งไหมเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ลำเพิ่นเนี่ยนี่
หลอกเปลือกเพิ่นออกเนาะ
หลอกเอาครับ ก็สิมีหอดส่วนอ่อนๆเพิ่นนำเลยครับนี่เห็นบ่ครับขาวๆเงาเพิ่นนี่ครับหวานเลยครับนี่ นี่ ลวกแล้วแล้วก็หลอกออกแล้วแนวนี้ก็จังเอาไปเฮ็ดจังได๋น้องหนึ่งบัด
เอาไปต้มออกก่อนเนาะต้มน้ำคั่นเพิ่นออกก่อนเทออกเนาะ
แม่น แม่น ลักษณะเด่นๆเพิ่นนี่สิคือดอกนางัวนะครับนี่คือ นิยมกินกันแนวนี้แหละครับถ้าเป็นใบละถ้าเป็นใบละบัดจะแก่ขั้นแห้งเนาะน้องหนึ่ง
เป็น ดอกนี่น้องนึงบ่เอาเด้อจ้ะเพราะน้องนึงเคยเอาแล้วกินบ่ได้
แม่นครับก็มีคุณแม่กับน้องหนึ่งนี่แหละครับมาเฮ็ดซอยกันเนาะมาหอดครับ ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็หั่นนะครับประมาณนี้นะครับนี่ จังเอาไปต้มนะครับเพิ่นก็สิเป็นมีเส้นใหญ่นะครับ คือสายบัวนี่แหละนะครับเรื่องกันกันเปลือกเพิ่นหลอกเบิดครับ นั่นกูเกิดให้ยังทางนี้
ถ้าคุณล้างเฮ็ดให้เลยวิเด้อ
ฮะ
ยังเฮ็ด
ล้างเฮ็ด
เฮ็ดยังก็
ล้างเฮ็ดสะอาดเด้อ
เจ๊ ครับ
โอ้ล้างเฮ็ด
ล้างเฮ็ดบ่บานนี้
ล้างเฮ็ดซอยแม่บ่ลูก
เจ๊ยังเล็ก
โอ้ขอบคุณค่ะ
คอย
ระวังกะละมัง
ล้างร้อนๆเด้อ ใส่ร้อนแล้วบ่เบิ่งเบิ่ง อย่าไปดมติล่ะ เฮ็ดยามแลงครับ น้ำเพิ่นก็สิออกมาแนวนี้เห็นบ่ครับน้ำเฮ็ดเพิ่นนะครับ เป็นสีค่อนข้างแดงๆนะครับ หลังจากนั้นก็
น้ำเริ่มเดือดแล้วก็เอาใส่เลยเนาะ
แม่นครับ
นี่
อันนี้ก็แล้วแต่ท่านได้ถนัดนะครับ แต่ว่าจะให้ดีก็น้ำเดือดก่อนนะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ปล่อยไว้สักครู่นึงครับบัด หลังจากนั้นก็คั่นใบยะนางนะครับ แต่ว่านี่สิบ่ใส่สมนะน้องนึงเนาะ
สิให้ได้รสหวานของ
บอนนะครับ
อีหลอกหน่อยพี่หน่อยอีหลอก
เออของอีหลอกนะครับ
บอลอีกแล้ว
นี่แหละครับประมาณนี้นะครับขันยะนางแล้วก็จังไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ
จ้ะ
นะครับ ได้น้ำยะนางแล้วบัดไปเบิ่งบอนเฮาครับโอ้ไปเบิ่งอีหลอกเฮานะครับบัด ไปน้องหนึ่งทางนี้
ได้ได้วิน พอเขาเสียไปแกงอีกอยู่เนาะ
แม่นนี่แหละครับประมาณนี้เนาะ
น้ำคั่นเพิ่นออกแล้วเนี่ย
ก็สิมีเห็นเป็นใหญ่อยู่นะครับคือ
แม่นจ้ะ
คือไอ้ สายบัวนี่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นบ่ทัน บ่ทันเปื่อยนะครับ ตักออกประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
อ่านี่นะครับตัก
เรียบร้อยเนาะไอ้วินเนาะ
ออกมาก็สิได้เป็นหน้าตาแนวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ข้างน้ำ
อย่านางเนาะ
ยานางเลยนะครับ
เอาเห็ดลงเลยจ้ะ
เห็ดบดดินกับเห็ดเพิ่งติ๋วดอกหนึ่งครับลง
นี่จ้ะ
ตามด้วย
ที่ดอกจ้า
ลำอีลอกข้าวที่ลวกแล้วนะครับเอาน้ำคั่นเพิ่นออกแล้วนะครับผม
จ้ะแล้วก็สิปรุงหน่อยวินมานี้เนาะ
วันนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการปรุงครับ นั่นก็ใส่พริกพริกแดงนะครับ
พริก พริกที่ตำแล้วเนาะไอ้วินเนาะโขลกเรียบร้อยเนาะ
โขกซ้ำหนึ่งนะครับเก็บหยาบครับผม ตามด้วย
ตัวนี้ผงนัวเนาะจ้ะเดี๋ยวแต่ผู้หมักหน่อยวินเนาะ
เห็นผงชูรสนี่แหละครับ
จ้ะ
ยี่ห้อใดก็ได้นะครับแล้วแต่ผู้ใดมีขายอยู่ไกลๆบ้านเนาะ
จ้ะ
จากนั้นก็
ของดีจ้า
ปลาลานะครับปลาสาเฮาจะปีกายอยู่นั่นหนึ่ง
แม่นจะเป็นปลาใหญ่หน่อยวินตัวนี้เนาะ
แม่นปีนี้บ่ได้สูบนะครับเพราะว่า ไอ้ บ่มีเวลาไปสูบนั่นน้อง
ปล่อยไว้ก่อนเนาะปีนี้ให้เพิ่นใหญ่ๆเนาะ
แม่น หนึ่งนี่มักนัวปลาแดกแห้งนะครับเรือปลาลาเนาะ
ค้างไว้ให้เพิ่นสุกเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น มาเสกเบิ่งเป็นยังไงหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่หอมลงไปนะครับ บอกอีกทีนึงนะครับสูตรนี้บ่ใส่สมนะครับ
ใบ สิได้ความหวานของเห็ดแล้วก็ความหวานของอีลอกเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
นี่จ้ะ
ก็ใส่แต่หอมครับ
เรียบร้อยแล้วจ้า
หลังจากนั้นก็
นี่จ้ะ เอาอีลอกก่อน ตัวนี้เห็ดผึ่งติ๋วจ้ะดอกหนึ่ง นี่เอาเห็ดบดดินน้ำเนาะ
นี่ครับเห็ดบดดิน
เอาใจวินซีมด้วยจับบาทในพุ่นนะ
แกงแล้วมันจะเป็นลักษณะแนวนี้เลยเด้อครับนี่ครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ
นี่จ้า
นี่นะครับ บางท่านนั้นสามารถใส่สมใบติ้วสมแบบก็ได้น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะตัวนี้ลองรสชาติเพิ่นเบิ่งหน่อยวินเนาะ
แม่นเพราะว่าเคยเฮ็ดกินก็บ่ค่อยใส่นะครับเฮ็ดพอกันก็จะได้ เป็นรสชาติของเพิ่นเนาะ
จ้ะอ๋อ
อืม ความกรอบ นะครับ มันเป็นเห็ดเผิงติ้วครับ หวานใส่กันเลยนะครับนี่ กินใส่กันกับอีลอกครับ
เอาเลยวิน มีใหญ่พร้อม
เห็ดบดดินครับ
อืม
เห็ดบดดินเป็นแบบเห็ดเผิงนะครับเนาะ เห็ดแบบบางหันนี่จะมีรส สมๆน้อยหนึ่งครับปลายสัมผัสบางหัน เผิงติ้วเนาะ
จ้ะ
เห็ดบดดิน กรุบๆกรอบๆเลยนะครับนี่นี่ครับ
เอิ้นเห็ดบดดินอยู่แต่ว่า บัดยามกินเข้าไปแล้วเป็นเห็ดผึ่งเนาะจ้ะเนาะ รสชาติของเห็ดผึ่งยำเคี้ยวกรุบๆเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ
นี่เหรอครับ
อืม อืมเป็นจังไดวิน
อืม
สุดยอดเนาะ
สุดยอดนะครับ
จ้า
พ่อแม่พี่น้องก็ลองหาเฮ็ดกินเบิ่งนะครับสูตรนี้ครับ
จ้า
สุดยอดครับ
แล้วเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอวินกับพาพี่น้องไปหาวัตถุดิบมาแกงเนาะจ้ะเนาะก็เป็นเห็ดก่อนจ้ะพี่น้องแล้วก็เป็นอีลอกเนาะจ้ะเนาะมาแกงเป็นหม้อรวมเป็นหม้อเลยเนาะจ้ะแซ่บๆเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันมื้อหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับสำหรับการ เข้าป่าหาของป่าวันนี้นะครับ ก็ได้เห็ดกับอีลอกนะครับ มาปรุงเป็นอาหารสู่พ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านชิมนะครับ ผม ก็สุดยอดรสชาติอยู่นะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องก็สามารถเอาไปเฮ็ด ได้นะครับ ผมวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ผมเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะครับ ผมฝนก็ยังบ่ทันมานะครับช่วงนี้ ถ้าฝนอีกจักหน่อยเห็ดก็เริ่มไหวเบิดอีหลีแล้วครับมื้อนี้คิดว่าครับ ก่อนจากกันนี้นะครับ ขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านไว้นำนะครับ ผมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับ ผมขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับ จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยวดขึ้นไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ